สวัสดีเจ้า วันนี้แม่จะแก๋งป๋าใส่คูนเนาะ อันนี้ก็เป๋นลูกมือนะเจ้า มาคั่วป๋าเนาะ เอาป๋ามาถอดเกล็ด แล้วก็คั่วไส้นะเจ้า แล้วก็มาหั่นเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นพอดีคำเนาะ ป๋าหลิมใหญ่นะเจ้า กั๋วมีดเล็กน้อยเนาะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ไปดูแม่เตรียมวัตถุดิบนะเจ้า อันนี้ก็เอาคูนมาลอกเปลือกนะเจ้า ภาษาเหนือฮ้องตูนเนาะ มาหั่นเป๋นก้อมเป๋นก้อม แล้วก็มาผ่าครึ่งนะเจ้า อันไหนชิ้นใหญ่ก็ผ่าครึ่งเนาะ อันไหนชิ้นน้อยก็บ่ต้องผ่านะเจ้า มาเตรียมเครื่อง แม่ใส่ขมิ้นลงไปแล้วเนาะ อันถ่ายบ่ตันนะเจ้า ตามด้วยกระเทียม หอมแดง แล้วก็พริกสดนะเจ้า แก๋งคูนใจ๊พริกสดนะเจ้า ใส่พริกลงไป ตามด้วยกะปินะเจ้า ป๋า ผงชูรส แล้วก็ผงนัวนะเจ้า ก็โขลกให้ละเอียด คลุกเคล้าให้เข้ากั๋นก็เรียบร้อยแล้วเจ้า เครื่องแก๋งคูนเนาะ ย้ายมาหน้าเตานะเจ้า ตั้งไฟเนาะ น้ำฮ้อนดีแล้วก็ตักเครื่องแก๋งเฮาใส่ลงไปนะเจ้า สีเครื่องแก๋งนี่เหลืองๆ เพราะน้ำขมิ้นนะเจ้า เทน้ำล้างครกลงไป มาเตรียมมะนาวนะเจ้า แก๋งคูนนี่ก็ใส่มะนาวหรือว่าส้มป่อยนะเจ้า เพราะว่าคูนนี่จะส้มนำนะเจ้า ส้มโดดเนาะ รสชาติแก๋งคูนเนาะ น้ำฮ้อนแล้วก็ใส่คูนลงไปนะเจ้า คูนใก้สุกดีแล้วก็ใส่ป๋าตี้เฮาคั่วไว้ลงไปนะเจ้า อันนี้อันเฮาไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะ คั่วไว้ตะวาแล้วเจ้า <laughs> เอามาแก๋งวันนี้เนาะ แก๋งป๋าห้ามคนนะเจ้า ถ้าคนแล้วมันจะคาวเนาะ รอป๋าสุกแล้วเฮาค่อยคนนะเจ้า ตั้งทิ้งไว้รอป๋าสุกเนาะ ป๋าสุกแล้วตามด้วยน้ำมะนาวนะเจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากั๋นแล้วก็มาชิมรสชาตินะเจ้า จางหยังก็ใส่ลงไปเนาะ จางเกลือใส่เกลือนะเจ้า จางผงนัวใส่ผงนัวเนาะ อันนี้แม่จางเกลือนะเจ้า ใส่เกลือลงไป อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะเจ้า จ่าวเนาะ เอากระเทียมมาโขลกนะเจ้า ตั้งกระทะ น้ำมันใส่ แล้วก็น้ำมันฮ้อน แล้วก็กระเทียมลงไปเจียวนะเจ้า แล้วก็เอาแกงมาส้มน้ำมันนะเจ้า ภาษาเหนือฮ้องจ่าวเนาะ อันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า แกงคูนใส่ป๋าเนาะ ใผมักใผชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออันกับแม่ตวยเนาะ ใผมีอะหยังจะแนะนำหรือติชมก็ฝากใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเจ้า